โอ้ยจะเป็นห่อนบ่เศร้าบ่หยุดบ่หย่อน นางเอกนี่ก็หายไปติดต่อบ่ได้
อืม
ก็ฮู้อยู่ตัวนางเอกคนใด
แม่น
ล่าสุดนี่ดังแฮงนางเอกก้อยชาลินีเพิ่นหายไปไสบอโจ
ก้อยชาลินี ก็บ่รู้คือกันครับ ก็คือมื้อก่อนนี้น้องก็บ่ได้มาทำการแสดง แล้วก็ไม่ได้ติดต่อมา
นั่นแหละ
สมมุติว่าจะลาหรือจะมีเหตุผลอิหยังก็คือน้องบ่ได้ติดต่อมาบอกแหม เพิ่นก็เลย
2 วันแล้วนี่ตั้งแต่งานที่ 101แล้วก็งานเมื่อคืน
แม่น 2 วันแล้ว ก็ร้อยเอ็ดอีก
101อีกอยู่ 101อีกแล้วผู้บริหารเพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วว่ายังบ่ทันได้คุย
อืม แม่น
แล้ว TikTok นั่นก็เอาไปเว้าเลยไปเว้าเสียหาย
อืม
ให้บอโจอะบอโจจนออกมาแชร์
แม่น
บอกว่าพ่อแม่เขามาหาเขาไปคุยหลังเวที
อืม
งานที่101นะหัวหน้าวงบอกไม่คุยให้กลับไปก่อนเดินหนีพร้อมว่าจังซี่
อืม อืม อืม
แถมหัวหน้าวงโพดเสียงดีหน้าตาดีเสียปัญญาอ่อนมาเช้านี้น้องเก็บของกลับบ้านเรียบร้อยว่าซะ
อืม อืม
ข่าวมั่วแห้งเบาโจ
อื ม ๆ ๆ ๆ
แล้วก็ มาวางสีแล้วเพิ่นเอ่ยชื่อบ่เอา บอโจ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเอ่ยว่าเป็นน้องแหม
เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อใช่เพิ่นโพสของเพิ่นอีหล
เพิ่นโพสต์ของเพิ่นซื่อๆ แล้วคุณคือไปโยงีไปใส่น้อง
ใช่โยงไปหาน้อง
แม่น
แล้วก็บอโจว่าเอาไปเอาข่าวไปใส่คือมั่วแท้คือเฮ็ดให้เสียหายแท้
อา แม่น
เจ้าเฮ็ดจังซี่เจ้าเตรียมเงินไว้
อืม
หลายๆเด้อเตรียมเงินในกระเป๋าไว้หลายๆเด้อบอโจว่าจังซี่
บอสโจเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง
เพิ่นว่าจังได๋อ้าว
เพิ่นบอกว่า คุณเอาไปลง TikTok หรือในกลุ่ม คุณเอาข้อมูลมาจากไหน ว่าผมไม่คุยให้กลับไปก่อนและเดินหนีพร้อม บอกเลยกฎระเบียบที่นี่ศิลปินทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าต้องลางานกับผมเท่านั้น เมื่อวานนี้น้องไม่มางาน และไม่ลาผมจนถึงเวลา แล้วผมยังไม่รู้เลยว่าน้องไม่มางาน
ถึงเวลาแสดงจังหู
แมน มารู้อีกทีก็คือตอนถึงคิวเพลงของน้องที่น้องต้องโชว์
ถึงเพลง
แล้วไม่เห็นน้อง เมื่อวานไม่ได้เจอน้องเลย และคนอย่างผมนี่เหรอจะเดินหนีคน
ใช่
ไอคนที่ปั่นข่าวมั่วคอมเมนต์เนี่ยทำให้ผมเกิดความเสียหายเนี่ย
คนที่ปั่นข่าวมั่ว
เตรียมตังค์ในกระเป๋าไว้เยอะ
ไว้เยอะละกันเพิ่นว่า
อืม
จากที่เฮาไปหาบอโจเฮาก็บ่ได้เข้าข้างเพิ่นออกจากที่เฮาเห็นเพิ่นให้การต้อนรับอย่างดีเด้
อืม แม่น
ก็คือเข้าไปหาหลังเวทีก็คือมาจะสัมภาษณ์อะไรจะอะไรมาเลยคุยกันได้เลยเอาหอดแนวกงแนวกิน
อืม อีหลี อืม
น้ำเนิ่มมา
แม่น
ขณะเขาเป็นคนอื่นอันนี้คนในวงเพิ่นลูกของเพิ่นเพิ่นให้เกียรติทุกคนเพิ่นเอิ้นมาอ่ะอันนี้นักข่าวเด้อลูกๆหลานๆเฮาเด้อนี่
แม่นครับ อืม อืมแม่นครับ
เนี่ยทุกคนมาหาเราเนี่ย
อืม
เขาก็ให้เกียรติบอโจนะก็คุยด้วยตลอด
แม่น
นั่นแหละคุณน่ะเอาข่าวไปเฮ็ดมั่วจังซี่ระวังเขามีหลักฐานเด้อบอโจเพิ่นมีหลักฐานนะสืบหาได้นะว่าใครเป็นคนโพสต์อย่างนี้ทำให้เขาเสียหายเพราะว่าตอนนี้เขากำลังดังเด้วงเพิ่นงานกันหลายบอบ่าวโจ
แม่นครับ ใช่ อืม บ่แม่นแต่ใน TikTok ช่องนี้ ในกลุ่มหมอลำน่ะ
ข่าวหมอลำ
ในกลุ่มหมอลำในหยังจั่งซี้คอมเมนต์กัน
กูหมอลำ
โอ้ย สนุกปากครับพี่น้อง
สนุก
คุณอย่าเพิ่งไปโยง เอาจั่งซี้ซะ
ใช่ เอาไปตีข่าวว่า
อืม
คุยกันแล้วอึดอัดใจไม่ต้องอยู่หรอกอะไรประมาณนี้ก็คือไม่เข้าข้างเลยบ่เข้าข้างบอสโจเลยเฮ็ดให้เพิ่นเป็นหยังรังเกียจอิหยังเพิ่นกระดอกกระเดี่ยแท้ว่าให้เพิ่นบาดนี้แล้วมันเป็นข่าวที่เหมือนว่าโจมตีทั้งสองเลยนะ
อืม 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 อืมอืมอืม อืมแม่นแม่น
ทั้งก้อยทั้งไอ้
โดน
บอสโจโดนทั้งสองเลยก็คือเขาก็พูดต่างๆนานา ว่านี่แล้วคอมเมนต์เดือดมากคอมเมนต์นี่1,000
เดือดสิ
กว่าคอมเมนต์2,000พู้นแหละ
ป๊าด
ผุ่นมึงตีเลย
อืม
จัดการเลยจัดการคนที่โพสต์เลย
อืม
ว่าแบบให้เพื่อนเสียหาย คนเราให้อภัยกันได้เด้อบอส
ครับ
แต่ว่าบ่ได้หมายถึงคนเม่นเด้
อืม
อบ่ได้หมายถึงคนโพสต์แต่หมายถึงคนร่วมงานเพิ่นว่าตักเตือนได้
อืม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  อืม
เหมือนว่าตักเตือนน้องได้อย่างนี้ที่
แม่น
น้องไปไม่บอกเนาะหายไปอย่างนี้
อืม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 
นั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าจัดหนักๆจัดหนักๆนี่สำหรับคนที่โพสต์ไม่ได้จัดให้น้องนะ
ครับอืม
บอสโจก็คือรอน้องอยู่
ครับก็ยังรออยู่รอการติดต่อกลับมารอน้องกลับมาก็คือต้องมาอธิบายให้ฟังนั่นล่ะว่าน้องหายไปไสเนาะ
รออยู่ ใช่ ใช่
เออทุกคนก็รอเหมือนกันเฮาก็รอแต่คนที่รอนี่อย่าฟ้าวไปโยงอย่าฟ้าวคิดแทนเพิ่น
อืม อืม อืม
คุณบ่แม่นอันนักจินตนาการรู้อนาคตแหมคุณอย่าฟ้าวไปคิด
ใช่ ก็คือคุณรู้จัก คุณรู้ข่าวมาจริงๆบ่คุณคือมั่วคุณคือเว้ามั่วแท้ขนาดบอสโจเพิ่นยังบ่ทันได้โพสต์อีหยังเลยปกติบอสโจก็จะคือมีอะไรจะโพสต์ตลอดเคลื่อนไหวตลอดใช่ไหมมีดราม่าข่าวดีข่าวอะไรแกจะโพสต์ตลอดจะบอกตลอดอันนี้คุณไปเอาข่าวมาแต่ไส
อืม แม่น อืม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  แม่น อืม
คุณคือมั่วแท้จังซี่แหม
อืม มันมีคำหนึ่งเนี่ยน้องขนของกลับบ้านเนี่ย
น้องคนของกบาลแมน
คนคือไปหัวน้ำเขา คนอยู่น้ำเขาบ่อยู่ในวงเพิ่นติ
วันนี้เดือดมากไปดูเลยในกลุ่มหมอลำใหญ่นะโอ้โห
อ่า
ขนของกลับบ้านแล้วเอาของกลับบ้านเรียบร้อยแล้วบ่มีอีหยังเหลือแล้วป้าคือหูดีแท้เป็นคนในวงบ่ขนาดบอสโจเพิ่นยังบ่ออกมาชี้แจง
สุดยอด ฮ้อนครับ อืม เข้าไปในกลุ่มเนี่ยต้องเปิดแอร์เย็นๆไว้เพราะว่ามันฮ้อนพี่น้อง
แม่นแม่นฮ้อน ฮ้อนฮ้อนแห้ง
ถ้าอ่านกลางแดดเนี่ยเป็นลมเลยอีหลีกลุ่มนี่คือเดือดอีหลีฮ้อนอีหลีมื้อนี้
ใช่ บางคนก็บอกว่าอิจฉาคนอื่นเหรอได้ดีเกินหน้าเกินตาเอามาปั่นให้เขาเสียหายอย่างนี้รู้ไม่จริงรู้แบบมั่วๆคนประเภทนี้ก็คือทำให้คนชอบแตกแยกกัน
อืม อืม เนาะ อืมแม่นครับ
นั่นแหละเหตุให้เราเสียหายเด้บอโจเราแหงอันนี้อยู่เราบ่ยอมละค่ะคุณเอาไปทำอย่างนี้มันเยอะมันกระจายเร็วนะมันปากต่อปากนะยายยงยิ่งเยอะอยู่
แม่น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 
นั่นแหละ คนจะจับผิดก็เยอะอยู่
อืม
เอาจังไดดีเฮา คืออันนี้แท้ เราก็ต้องสืบต่อไปเนาะตามต่อไป
เฮาก็ต้องรอดีกว่า จริงๆอ่ะอยากตอนเนี้ยขอฝากหน่อยนึงอยากให้น้องก้อยออกมาอธิบายแหมเนาะ
ออกมา ทุกคนรออยู่แฟนคลับรออ่ยู่ค่ะ
ใช มันจะได้คลี่คลายมันจะได้เข้าใจตรงกันแฟนคลับหรือว่ากลุ่มที่เขา
ใช่ ใช่
มีอคติหรือกลุ่มที่เขารอที่จะซ้ำเติมเนี่ยเขาจะได้บ่โยงไปทั่ว
ถูก
เอาสีซา
ใช่
รอน้องอย่างเดียวเสื้อผมเสื้อว่าตอนนี้บอสโจกับรอน้อง
รอทุกคนรอ
อ่า ใช่
จะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอะไรเขาก็รอให้อภัยเขาก็รอคุยด้วยผู้ใหญ่เขารอคุยด้วย
ใช่ อืม เนียน
เราก็คือก็เหมือนเป็นเด็กเป็นลูกหลานของเขาเนาะ
ครับผม
ก็เข้าไปหาเขา ก็ไปคุยกันดีๆแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่
แม่นจั่งใดก็ติดต่อมาแหน่ซั้นเนาะ
ติดต่อมาแหน่บ่แม่นว่าให้เพิ่นมาโพสต์จั่งซี้แล้วคน
อืม แม่น
ตีข่าวต่างๆนานาแล้วก็โทษหัวหน้าจั่งซี้แหมแล้วก็โทษว่าก้อยในคนที่รักทางบอสโจเนาะเขาก็โทษเขาก็โทษก้อยด้วยอย่างงี้
อืม อืม อืม
มันมีสองฝ่ายอะคนทั้งสองฝ่ายน่ะเราไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนาะ
อืม แม่นครับพี่น้อง
เราอยากให้ออกมาแหมบ่อยากให้หายไปจั่งซี้นั่นแหละ
อืม แต่ว่าก็เข้าใจเนาะทุกคนต้องมีเหตุผลส่วนตัวนั่นล่ะแต่ก็มันคุยกันได้ทุกอย่างนั่นล่ะครับ
ใช่ ใช่
ทุกอย่างมีทางออกเสมอครับ
นั่นแหละเราก็ฝากเตือนสำหรับคนที่โพสต์มั่วๆโพสต์คอมเมนต์มั่วๆระวังระวังเพิ่นฟ้องเพิ่นเอาจริงเด้อค่ะบอสโจเพิ่นเอาจริงเด้อเพิ่นเดือดจริงๆนะคะคือต้องรอคุณต้องรอข่าวจริงมาก่อนคุณอย่าพูดมั่วๆอย่าโพสต์มั่วๆดีกว่าไม่งั้นคุณเงินในกระเป๋าคุณก็สิบ่เหลือ
ครับผม อืม ครับผม อืม ครับ แม่น
ที่ดินที่นงที่นาก็สิบ่เหลือถ้าคุณเฮ็ดจั่งซี้เดี๋ยวนี้พรบคอมพิวเตอร์น่ะมันแรงนะคะเขา
อืม แม่นครับ
หลักฐานคือมัดตัวคุณได้เลยถ้าคุณพูดเสียๆหายๆ
อีหลีเยอะคอมเมนต์น่ะเยอะ <laughs> ถ้าสิไล่เอาอีนี่โอ๊ยรวยเลยล่ะ
ไม่อยากเยอะ แม่น เยอะมากในคอมเมนต์ ถ้าจะเอาจริงๆใช่ถ้าจะมานั่งแล้วบอสโจเพิ่นเอาจริงๆเด้อสิบอกให้
<laughs> อืมแม่นๆ
เพิ่นบ่ได้ยอมเด้อโอเคนั่นแหละเราสองคนก็ฝากแค่นี้แหละค่ะพ่อพี่น้อง
อ้าว แต่ไหนสุดท้ายก็สู้ๆฝากเป็นกำลังใจให้บอสโจยมนินทร์ให้สมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนกาสู้ๆน้องก้อยชลินีนำ
ใช่ สู้ๆน้องก้อยซะนี่
ขอให้น้องสู้ๆไม่รู้ว่าน้อง
เกิดปัญหาอะไรเนาะ
เกิดปัญหาอะไรอยากให้น้องสู้ๆแล้วก็อยากให้น้องเข้ามาคุยกับบอสโจแล้วก็นั่นล่ะอธิบายให้ฟังแหน
ใช่ มาอธิบายให้ฟังแหน่มาอธิบายให้แฟนคลับฟังแหน่อย่าให้เขาตีต่างๆนานาไปอย่าให้เขาแนมน้องก้อยบ่ดี
่ อืม แม่นครับ อืม แม่น
อย่าให้เขาแนมบอสเจ้าของน่ะบ่ด
อืมีอีหลี
นั่นแหละฝากหน่อยค่ะ
ครับผม
เข้าไปละค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ